บอลโซเชียลวันนี้เราพาเพื่อนๆมาที่ร้านอาหารไก่ยกครกพัทยาที่ถนนเทพประสิทธิ์นะครับแหมร้านนี้เปิดมาตั้งนานแล้วยังมีลูกค้าหนาแน่นอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่เรายังพอมีที่ว่างอยู่บรรยากาศด้านในร้านตกแต่งเป็นสไตล์จะว่าไงดีละอีสานโมเดิร์นเลยก็ว่าได้นะครับเข้ามาที่ร้านก็เจอกับเจ๊คนสวยกำลังดูแลลูกค้ากันอยู่ร้านนี้เขาบริการลูกค้าดีมากรวดเร็วทันใจบรรยากาศภายในร้านเย็นสบายน้องพนักงานที่นี่เขาบริการรวดเร็วทันใจมากยิ้มหวานกันทีเดียวเชียวแล้วนี่ครับน้องพนักงานคนนี้ครับรับอะไรดีครับบรรยากาศเป็นใจร้านอาหารก็น่ากินรออะไรล่ะครับเราก็เรียกเมนูเข้ามาอ่านร้านอาหารของเขาก็มีเมนูมากมายหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นต้มลาบก้อยซอยขมไม่ว่าจะเป็นแกงอ่อมสัตว์บกสัตว์น้ำร้านเขาก็มีหมดเรียกได้ว่ายกครัวภาคอีสานกันมาเลยทีเดียวเชียวนี่ครับร้านอาหารของเขาราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ยังพอไปต่อกันได้รวดเร็วทันใจครับนั่งรอไม่นานก็มาแล้วเมนูแรกของเราคือเมนูคอหมูย่างมาพร้อมกับข้าวเหนียวร้อนๆ2กระติบและเมนูที่2ตามมาติดๆคือยำพัทยามาพร้อมกับปลาแซลมอนชิ้นโตๆเมนูที่3คือหลุดแรงแซงปาดหน้าโต๊ะข้างๆมานี่เลยครับซอยจุซอยขมๆมานะฮะมาพร้อมกับตับหวานแล้วก็เนื้อหวานๆเสียดายมากๆวันนี้มาไม่ทันไก่ยกครกมาช้าไปหน่อยของขมดก่อนจะรีรอกอไก่อะไรเราก็จัดกันเลยครับ1คำแรกเลยครับนี่ข้าวเหนียวร้อนๆนะไม่รอช้าอสลามอ้ำกันเลยครับนี่มาเรามาต่อกันด้วยซอยจุจัดเสิร์ฟมาเป็นชุดดูสวยหรูให้มันกินลำบากอีกสักนิดนึงนะครับนี่ฮะเอาพริกออกก่อนเลยไม่ไหวครับอันนี้เผ็ดจริงกินแค่นี้ก็คงน่าจะพออย่ารอช้ามากันเลยอสลามอ้ำกันเหมือนเดิมอ้ำเห็นไหมครับผมบอกแล้วว่ามันกินลำบากต้องกัดกันครับอย่ากัดแก้วของเขาไปแล้วกันมันจะบาดคอเอานะไอ้หนุ่มถ้ากินที่บ้านผมก็ต้องตัดเป็นตอนแล้วก็ปาดลงเขียงซอยจุ่มน้ำจิ้มขมๆกันเข้าไปเลยแต่อันนี้ก็ได้มันเป็นที่ร้านของเขาเลยอย่าไปพูดอะไรมากนะครับคำเดียวคงไม่พอเรามาต่อกันที่ไซมอนชิ้นเบลเลอร์โตๆกันเลยนะฮะชิ้นนี้มีไข่เหลืองๆติดมาด้วยอสละอ้ำอ้ำกันเหมือนเดิมครับชแวบส่วนรสชาติก็คงไม่ต้องบอกลองสังเกตที่สีหน้าของผมเอานะครับก็อร่อยดีอยู่นะครับนี่ต่อกันเลยต่อด้วยหมึกจัดให้หมดหมดทั้งจานกันเลยก่อนกลับก็ไม่ลืมขอถ่ายรูปกับเจ๊คนสวยที่ร้านดูใครสนใจมาที่ร้านก็เชิญได้เลยนะครับที่ถนนเทพประสิทธิ์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้รอดูคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ